หนองจอกกว้างใหญ่ ก้าวไกลเกษตรกรรม ธรรมชาติน้อมนำ พหุวัฒนธรรมสามัคคี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร การจัดการศึกษาของโรงเรียนในสำนักงานเขตหนองจอก บริหารงานโดย นายไพโรจน์จันทรอด ผู้อำนวยการเขตหนองจอก นายศักดิ์ชัย สิริวัล นายพิสิทธิ์ ดิษฐบรรจง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหนองจอก และนายพิชัยคงมา หัวหน้าฝ่ายการศึกษา โรงเรียนในสำนักงานเขตหนองจอก แบ่งออกเป็น แปด เครือข่าย สามสิบเจ็ด โรงเรียน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา จำนวน หกสิบสอง คน ข้าราชการครู จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ คน การจัดการศึกษาของสำนักงานเขตหนองจอก แบ่งตามขนาดโรงเรียนได้ดังนี้ โรงเรียนขนาดใหญ่ จำนวน ห้า โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง จำนวน แปด โรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็ก จำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาส จำนวน เจ็ด โรงเรียน โรงเรียนสองภาษา จำนวน สอง โรงเรียน โรงเรียนเรียนร่วม จำนวน สิบสี่ โรงเรียน และโรงเรียนส่งเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน สาม โรงเรียน การจัดการศึกษาในสำนักงานเขตหนองจอก เครือข่ายโรงเรียนที่ สามสิบเก้า บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่าย โรงเรียนวัดสามงาม นางวาสนาบุญทน โรงเรียนวัดสีชมพู นายณัชชานนท์นินกลาง โรงเรียนสุเหร่าคลองเก้า นายหัสดินทรงงาม โรงเรียนสุเหร่าคลองสิบ นางสาวนงนุชคำน้อย และโรงเรียนลำเจดี นางวาสนาจิตมิตร ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนวัดสามงาม พัฒนาผู้เรียนโดยสนับสนุนส่งเสริมนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการและวิชาชีพ ในประเภทต่างๆ เช่น ดนตรี นาฏศิลป์ ช่างยนต์ ไฟฟ้า และพิมพ์ดีด โรงเรียนวัดสีชมพู นักเรียนได้เป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนดีเด่น นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ของกระทรวงศึกษาธิการ รับมอบโล่เกียรติคุณ จากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันกิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย ตามหัวข้อ อาชีพในฝัน ในการประชุมวิชาการ พัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสุเหร่าคลองเก้า ได้รับรางวัลดีเด่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เป็นปีที่ห้าติดต่อกัน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่าน รับรางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครั้งที่สาม โรงเรียนสุเหร่าคลองสิบ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบสเต็ม ปลูกฝังวินัยนักเรียนในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการนำขยะมารีไซเคิล โรงเรียนลำเจดี ผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศในทุกวิชา ได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันเต้นแอโรบิกระดับประเทศ รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันสายโชว์ รางวัลชนะเลิศการตอบปัญหาภาษาต่างประเทศ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการพูดแนะนำตัวภาษาจีน และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเกม ยี่สิบสี่ ในระดับเครือข่ายโรงเรียนที่ สามสิบเก้า เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบ บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่ายโรงเรียนบ้านเจียระดับ นางวนิดาพันเมธาริศ โรงเรียนวัดทรัพย์สโมสร นางสาวปรางธิดานาเจริญ โรงเรียนสามแยกท่าไข่ นายธนพัฒน์วัชระชัยศิลป์ และโรงเรียนสุเหร่านาตับ นางสาวนนลนีบุญมาก ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านเจระดับ ได้รับรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลรายการระดับประเทศ ของกรมพละศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด รายการยูโรเค้กไทยแลนด์บีชวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบสอง ประเภททีมชาย ชนะเลิศ หก เหรียญทอง การแข่งขันกีฬานักเรียนกรุงเทพมหานคร ช้างน้อยเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะเลิศการแข่งขันเปิดพจนานุกรมเร็ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันคณิตประลองเกม ยี่สิบสี่ และรองชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาสังคมศึกษา ในงานหนองจอกนิทัศน์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันประติมากรรมปั้นดินน้ำมัน ในงาน เอส เค พี Open House สองพันยี่สิบสอง โรงเรียนวัดทรัพย์สโมสร ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครั้งที่สาม รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันร้องเพลง ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนไกล และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเขียนโปรแกรม Scratch ในงานหนองจอกนิทัศน์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะเลิศการแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ ชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสี และฉีกตัดปะภาพ ในงานพัฒนาคุณภาพเครือข่าย โรงเรียนที่ สี่สิบ ชนะเลิศการแข่งขันเปตองประเภททีมชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี ในงานมหกรรมของดีที่หนองจอก โรงเรียนสามแยกท่าไข่ มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเป็นเกษตรกรน้อย โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสุเหร่านาตับ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันนิทรรศการวิชาการเครือข่ายที่ สี่สิบ และเป็นศูนย์ดิจิทัลห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์สำหรับนักเรียน และประชาชนในชุมชน พร้อมทั้งสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการเพาะเห็ดขาย เป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบเอ็ด บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่าย โรงเรียนสุเหร่าฮายีมีนา นางวันธนพร อรุณประเสริฐศรี โรงเรียนบ้านลำต้นกล้วย นางวรางคณาหวัดสนิท โรงเรียนอิสลามลำไทร นางสาวนภาพรศรีทน และโรงเรียนสุเหร่าอีรั้ว นางสาวพิชามนกองแก้ว ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนสุเหร่าฮะยีมีนา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลชาเม่ กรุงเทพตะวันออกลีก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรุ่นอายุ เก้า ปี และ สิบเอ็ด ปี รางวัลชนะเลิศฟุตบอล เจ็ด คน และรางวัลชนะเลิศอ่านทำนองเสนาะ โรงเรียนบ้านลำต้นกล้วย นักเรียนมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ในการทดสอบความสามารถพื้นฐาน เอ็น ที หรือ National Test ผ่านการทดสอบเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โรงเรียนอิสลามลำไทรได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานระดับเครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบเอ็ด ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษาตอนต้น และประถมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับเครือข่าย เป็นตัวแทนระดับเขต เพื่อเข้ารับทุนมูลนิธิ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และรางวัลชนะเลิศ การประกวดเขียนเรียงความ ในหัวข้อ แม่ของฉัน ของสภาวัฒนธรรม สำนักงานเขตหนองจอก โรงเรียนสุเหร่าอีรั้ว แหล่งเรียนรู้สวนเกษตร โดยมีเมลอนกรีนเน็ต ผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ เป็นผลผลิตที่สำคัญของโรงเรียน อีกทั้งยังได้รับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดแดนเซอร์ประกอบเพลง ของกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายที่ สี่สิบเอ็ด เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบสอง บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่าย โรงเรียนวัดพระยาปลา นางสาวเดือนเพ็ญสุขสมาน โรงเรียนสุเหร่าใหม่ นายจิรวัฒน์หมุ่งมาศ โรงเรียนวัดใหม่เจริญราษฎร์ นางสาวสุนีช่วยออก โรงเรียนสุเหร่าบ้านเกาะ นางสาวเพียงเพ็ญบุญคุ้ม และโรงเรียนวัดแสนเกษม นางบุญช่วยนิติสาโรภาส ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนวัดพระยาปลา ส่งเสริมสถานศึกษาพอเพียง ศึกษาดูงานด้านเกษตรอินทรีย์ และเข้าร่วมกิจกรรม คูโบต้า ฟอเรสต์ ฟอร์ไลฟ์ โรงเรียนสุเหร่าใหม่ ได้รับคัดเลือกห้องเรียนสู้ฝุ่น และรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยครั้งที่สี่ โรงเรียนวัดใหม่เจริญราษฎร์ ได้เข้ารับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในงานหนองจอกนิทัศน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสุเหร่าบ้านเกาะ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารคุณภาพทั่วทั้งองค์กร ที คิว เอ็ม ครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อการเรียนรู้ประเภทสิ่งพิมพ์ สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร รับรางวัลชนะเลิศ การผลิตสื่อกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวัดแสนเกษม รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครั้งที่สาม และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ห้า ปีติดต่อกัน เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบสาม บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่ายโรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ นางสาววาสนาเศรษฐ์สวย โรงเรียนสุเหร่าศาลาแดง นางปาลพัฒน์อัญบุตร โรงเรียนหลวงแพ่งบำรุงรัฐกิจ นายสุรลักษณ์เชษฐา และโรงเรียนนินลาดอุปถัมภ์ นางทชินาพรวงพรเพ็ญภาพ ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันมายากล รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตะกร้อ ฮอนด้ายูเนียนคัพ ประเภททีมชายและทีมหญิง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนสุเหร่าศาลาแดง ส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักสวนครัวสร้างอาชีพ โรงเรียนหลวงแพ่งบำรุงรัฐกิจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง วาดภาพระบายสี เรื่องห่างไกลโควิดชีวิตปลอดภัย และฉีกตัดปะภาพโครงร่าง เรื่องวิธีการดูแลตนเองจากเชื้อโควิด โครงการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครั้งที่สาม รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ฟุตบอลหญิง ช้างน้อยเกมครั้งที่ สามสิบสาม โรงเรียนนินลาดอุปถัมภ์ ร่วมกิจกรรมโครงการเทียนชนวน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของมูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ เพื่อสร้างเยาวชนจิตอาสา รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครั้งที่สาม เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบสี่ บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่าย โรงเรียนสังฆประชานุสรณ์ นายนิมิตชื่นชูจิต โรงเรียนวัดอู่ตะเภา นายประมวลฝอฝน โรงเรียนคารีอุปถัมภ์ นายเทียนสถิตธีรศักดิ์วรภูล โรงเรียนสิริวังวิทยาคาร นายราชันหานเทพ และโรงเรียนลำผักชี นายวีรพัฒน์ไม้ไหว ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนสังฆประชานุสรณ์ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน บี เอ็ม เอ Kids Go Tour สองพันยี่สิบสาม รางวัลชนะเลิศการแข่งขันหมากล้อมกรมพละศึกษา รางวัลชมเชยระดับส่วนกลาง การสวดมนต์หมู่ ทำนองสรพัญญะ โรงเรียนวัดอู่ตะเภา ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครั้งที่สาม มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศทั้งสี่กลุ่มสาระวิชา รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การปั้นดินน้ำมันสร้างสรรค์หนูน้อยพอเพียง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การวาดภาพระบายสี ในหัวข้อ ห่างไกลโควิดชีวิตปลอดภัย รับรางวัลกีฬาเทเบิลเทนนิส ช้างน้อยเกมครั้งที่ สามสิบสาม โรงเรียนคารีอุปถัมภ์สนับสนุนให้ผู้เรียนได้เล่นกีฬามวยไทยและกีฬาทุกประเภท โรงเรียนสิริวังวิทยาคาร เข้าร่วมโครงการดีเด่น ประเภทเพลงประกอบการออกกำลังกายดีเด่น ในโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน รับรางวัลชมเชย สถานศึกษาดีเด่น ด้านกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี โรงเรียนลำผักชี นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ สาม กลุ่มสาระวิชาคือ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบห้า บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่ายโรงเรียนหนองจอกวิทยานุสรณ์ นางดวงใจสมานศิลป์ โรงเรียนสุเหร่าคลองสิบเอ็ด นางสาวกนิษฐ์นาถโชคจรัสพิริยะ โรงเรียนสุเหร่าสนามกลางลำ นายนิธิกิจชมพู และโรงเรียนลำบุรีพวง นายสุรศักดิ์เรือนงาม ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนหนองจอกวิทยานุสรณ์ได้รับรางวัลโครงงานระดับกรุงเทพมหานคร ชนะเลิศวิชาสังคมศึกษา รองชนะเลิศวิชาการงานอาชีพ รองชนะเลิศอันดับสอง วิชาศิลปะ ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา รางวัลชนะเลิศ สื่อวิดิทัศน์ระดับกรุงเทพมหานคร รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะภาษาอาหรับ รางวัลชนะเลิศหนังสั้นเสริมสร้างสุขภาพ รางวัลชนะเลิศ สื่อสร้างสรรค์บอกโทษกัญชาและยาเสพติด รางวัลชนะเลิศ ภาพวาดเยาวชนเอเชียครั้งที่แปด และรางวัลครูดีเด่นระดับกรุงเทพมหานคร โรงเรียนสุเหร่าคลองสิบเอ็ด จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ปลูกผักไฮโดรโปนิก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ และปลูกพืชผักสวนครัวเป็นต้น โรงเรียนสุเหร่าสนามกลางลำ มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนลำบุรีพวง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าร่วมการแข่งขัน เอ แมท ในรายการ EduPlay Esport Thailand สองพันยี่สิบสอง ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบห้า ของระดับประเทศ เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบหก บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้ประสานงานเครือข่ายโรงเรียนสุเหร่าลำแขก นางลักษิกาดำรงศักดิ์ โรงเรียนวัดลำต้อยติ่ง นางณัฐรินีบุรพันธ์ โรงเรียนวัดราชบำรุง ว่าที่ร้อยตรีหญิงพรพัฒน์ชุ่มโสด โรงเรียนคลองสอง นางสาวอานิสาบุญคำ โรงเรียนผลลีรุ่งเรือง นางเมตตาขันผักแว่น และโรงเรียนวัดใหม่กระทุ่มล้ม นายประเสริฐบุญสรร ผลงานที่โดดเด่นและภาคภูมิใจ โรงเรียนสุเหร่าลำแขก ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมโครงงานสิ่งประดิษฐ์ เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนวัดลำต้อยติ่ง อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าว กิจกรรมเกี่ยวรักเกี่ยวรวง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเปตองรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตองเพื่อสุขภาพ และสานสัมพันธ์ในชุมชน โรงเรียนวัดราชบำรุง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประกวดแดนซ์ ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันอ่านทำนองเสนาะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การพูดนำเสนอภาษาจีน และการตอบคำถามภาษาจีน เครือข่ายโรงเรียนที่ สี่สิบหก รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม โรงเรียนคลองสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเล่านิทานประกอบท่าทาง ระดับเครือข่าย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงประกอบจินตลีลาระดับเครือข่าย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดส้มตำลีลาระดับเครือข่าย โรงเรียนผลลีรุ่งเรือง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด การตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบหก พื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ผลสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนวัดใหม่กระทุ่มล้ม พัฒนากระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอล ระดับเครือข่าย ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตองประเภทเดี่ยว และประเภทคู่ ระดับเครือข่าย โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตหนองจอก จัดการศึกษาภายใต้บริบทสังคมพหุวัฒนธรรม ตามคำขวัญสำนักงานเขตหนองจอก จากการส่งเสริมสนับสนุนของผู้บริหารสำนักงานเขตหนองจอก โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งผลให้การจัดการศึกษาเป็นไปตามแนวนโยบายด้านการศึกษาของนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร